สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการสนุกสนามครับ T สอง นั่นเองครับเราไปมาแล้วหลายสนามนะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้มันต้องมีสนามใหม่ครับเราไม่ได้ไปกันนานแล้วครับมาดูกันว่าผมอยู่ที่สนามไหนกันครับไป นี่ อาคารเก่าแบบนี้อิฐเก่าแบบนี้คุณคิดว่าอยู่ที่ไหนกันครับ ต้องอยุธยาแน่นอนนะครับเพราะวันนี้นะครับ T สอง เราจะมาดูอยุธยายูไนเต็ดครับเจอกับนครศรียูไนเต็ดกันนะครับ สนามนี้อยู่ใกล้กรุงเทพนะ เราขับรถกันมาเพียงแค่ เก้าสิบ กิโลเมตรเองครับก็มาถึงที่สนามของอยุธยานะครับใครที่มีเวลาแวะมานะครับก็มาที่อยุธยาเนี่ยสามารถที่จะชมมรดกโลกนะครับอย่างตัวปราสาทตัววัดวาอารามอะไรเงี้ยครับโบราณสถานเก่าๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาแวะกันดูกันได้นะครับแล้วก็เผื่อเวลากันสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยแมตช์การแข่งขันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นครับเช่นเคยครับเดี๋ยวเราพาไปชิมของอร่อยๆครับถัดไปตรงนี้เองครับนิดเดียวครับเลยจากจุดที่เรายืนอยู่นี้ไปนิดเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะพาไปที่ร้านอะไรกันครับไป
ร้าน Walk in Cafe ตั้งอยู่บนถนนนเรศวรนะครับฝั่งประตูชัย เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครับร้านนี้ให้คะแนนรีวิวใน Google Map สี่จุดห้า ดาว ถือว่าไม่ธรรมดานะครับขายทั้งอาหารจานเดี่ยวกับข้าวแบบไทยฝรั่งมีขนมหวานกาแฟบิงซูวันนี้ลองสั่งยำหมูยอสปาเกตตี้เส้นดำกาแฟน้ำส้มสลัดกุ้งทอดเรียกได้ว่าอร่อย ข้างๆร้านเองครับก็มีเกสต์เฮาส์ขวัญใจนักท่องเที่ยวอย่าง Grandparents Home จุดเด่นก็คืออยู่ใกล้มรดกโลกมากแบบที่เดินถึงเลยนะครับก็เลยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวครับห้องด้านในวิวก็จะดูคุ้นๆเหมือนเป็นห้องเช่าคนงานสมัยก่อนนะฮะมาปรับปรุงใหม่ให้สะอาดเป็นระเบียบมากขึ้นก็เลยเปิดเป็นโรงแรมนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะขับรถข้ามจากเกาะอยุธยามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อเข้าสู่สนามสนามเนี่ยครับจะอยู่ใกล้กับถนนสายเอเชียมากกว่านะครับไม่ต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วนะครับเวลาขับรถเข้ามาจากสายเอเชียเนี่ยเจอเจดีย์ใหญ่ๆกลางถนนแล้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับ
และเราก็มาถึงจนได้นะครับกับที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นสนามเหย้าของทีมอยุธยายูไนเต็ดกันครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศรอบสนามก่อนครับว่าที่นี่สวยงามแค่ไหนครับไปครับตามมาครับ
สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือกรุงศรีสเตเดียมครับความจุประมาณ หกพันแปดร้อย ที่นั่งมีอัฒจันทร์สองฝั่งฝั่งที่มีหลังคาแล้วก็ฝั่งครบเพลิงนะครับบริเวณโดยรอบของสนามเนี่ยก็จะมีทั้งโรงยิมสนามวอลเลย์บอลสนามแบดเปตองยิงปืนหอประชุมก็ถือว่าเป็น sport complex ของชาวอยุธยาเลยนะครับ สนามแห่งนี้เคยถูกใช้ในการแข่งขันระดับชาตินะครับในกีฬาแห่งชาติในครั้งที่ ยี่สิบสี่ เมื่อปี สองห้าสามสาม นะครับแล้วก็เคยเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลทั้งสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฤดูกาล สองห้าห้าหนึ่ง ครับเรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็ยังมีทีมอย่างอยุธยา เอฟ ซี ในปี สองห้าห้าสอง ถึง สองห้าห้าแปด นะครับอยุธยาวอริเออร์ในฤดูกาลปี สองห้าห้าเก้า และปัจจุบันนะครับเป็นบ้านของอยุธยายูไนเต็ดนะครับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันครับ
ไปครับ ซื้อตั๋วกันครับผม มีจุดจำหน่ายตั๋ว หลายจุดเลยครับ ตรงนี้ก็จำหน่ายตั๋วนะครับ
ค่ะ
สองใบครับ
ของทีมเหย้าหรือทีมเยือนคะ
ทีมเหย้าครับ ได้ตั๋วมาแล้วครับสองใบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามานั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งฝั่งประธานกันก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ น่าสังเกตครับ ดูครับ นี่คือปีอะไร สองศูนย์สองสี่ถึงสองศูนย์สองห้า บ้าบอ ตั๋ว เป็น ticket เป็นแบบย้อนอดีตครับคุณดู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  ดูสปอนเซอร์ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เป็นเมืองไทยลีกนะครับ ยังเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพอยู่เลยคุณ นี่นี่ ปีอะไรวะ ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่ไม่ธรรมดานะ สมกับเป็นเมืองเก่าจริงๆครับ เก่ายันตั๋ว ไปครับ เข้าไปดูกันครับ ช็อปข้างในนะ อันนี้กาดกาดร้าน <laughs> กาดร้าน <laughs> กาดร้านนะฮะ ดูเข้มๆเลยตามมาครับ ไป ไป
ช็อปของอยุธยายูไนเต็ดนะครับบอกได้เลยว่าเน้นเสื้อเลยครับเสื้อทีมเนี่ยมีหมดทุกไซส์ทุกแบบนะครับลองใส่หยิบกันได้ตามสบายเลยครับแต่ว่าของที่ระลึกอื่นๆเช่นพวงกุญแจสติ๊กเกอร์เนี่ยพยายามจะขอซื้อนะครับแต่ว่าเขาไม่ขายอันนี้ก็งงเหมือนกันครับ
ร้อยครับ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเรียบร้อยครับ ห้า แอล แบบ Slim Fit ครับ ดู แม่มัน smart นะ ดูด้านข้างดีกว่าครับ เดี๋ยวเราพาเดินรอบสนามกันสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นการ burn burn เผื่อมันจะได้แบบอย่างเงี้ยตลอดตลอดทั้งเกมนะไปไปเดินดูกันนะ บริเวณรอบสนามครับ ก็ ก็มีคนวิ่งนะ วิ่งกันเยอะอยู่ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนที่แบบ ลาดยางดีหน่อยหนึ่งครับ อืม
ที่นี่น่าจะเป็นสนามกีฬาจังหวัดที่คนเขามาออกกำลังกายกัน
อ่า ใช่ เป็นสนามของน่าจะเป็นอบจนะ แต่ว่าอันนี้ข้อสังเกตเลยกันว่า คือคนมาออกกำลังกายเยอะอะแต่คนมาดูบอลในสนามมันน้อย เออ ไม่รู้ว่า ทำไมเหมือนกันนะ แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมีเหมือนเป็นซากวัดเก่าครับ คุณจะได้วิ่งอยู่ในเอ่อซากโบราณสถานนะของจังหวัดอยุธยาครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีตรงไหนบ้าง สถานียืด ด้านหน้า อ่ะครับ ดูกันครับ
ถ่ายให้
เฮ้ย ไม่ติดอ่ะ หู ดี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  ตรงนี้ดี ทำได้สถานีนี้แย่เลย นายขนมต้มครับนี่คือ ตรงนี้คืออนุสาวรีย์ของนายขนมต้มนะครับเขาบอกว่าก็เป็นนักมวยมีชื่อสมัยอยุธยานั่นเองนะครับก็ชนะพมงพม่าอะไรอย่างนี้ว่านไปนะฮะ นี่ แต่ว่าแต่ว่าแบบเนื่องจากว่าโดนชกเยอะก็แปะเกาะเอียะเต็มตัวเลย นี่ครับตอนนี้เราอยู่หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับเพราะว่านี่คือสโมสรของ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ นี่ฮะเราเจอแหล่งของกินแหล่งแรกแล้วฮะ แต่ดูจาก เรียกไงของที่อยู่ในร้านนะไม่น่าจะมาขายแฟนบอลนะน่าจะมาขายเด็กๆเพราะข้างนี้ครับเป็นเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเนาะก็เลยมีแบบเป็นอันนี้เป็นข้าวไข่เจียวครับมีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะแล้วก็เป็นแบบชานมเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะนี่ Running Cafe นู่น นู่นคนขายวิ่งไปนู่นแล้ว
ใช่เหรอ
เลย อืม นั่งดูบอลริมกระบะหลังนะฮะ สบาย ฝั่งของกิน เอ่อของกินฝั่งอัฒจันทร์ครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าหันหน้าเข้าไปที่อัฒจันทร์ครับจาก ด้านนอกของสนามนะมาอยู่ทางฝั่งขวานะครับ
เดินมาจนจะครบรอบสนามนะครับ ประทับใจสุดๆเลยก็คือห้องน้ำของที่นี่ครับ สร้างใหม่แทบทุกมุมสนามเลยครับ ใหม่สดสะอาดเลยนะครับ ยกเว้นห้องน้ำในฝั่งใต้อัฒจันทร์ฝั่งประธานนะครับ อันนี้จะมืดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเละหน่อยหนึ่งนะฮะ
หรือว่าฟุตบอลไทยลีกสองครับประจำ ห้าในครับผมวันนี้ครับนักรบอยุธยาอยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านเดียวกันชุดกีฬาซีแกนสปอร์ตครับสนับสนุนชุดแข่งและชุดฝึกซ้อมตลอดฤดู บิ๊กแมตช์ขนาดนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจาก อยุธยายูไนเต็ด ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดไคเก้เวเนโซเลเมส อยุธยายูไนเต็ด ได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบอันโทนีไลเต้
รู้ไหมเนี่ยมายืนเซผมกับสีเขียว
สีเทพสุวรรณวรออกผู้เล่นลงเล่นแทนหมายเลขสิบเอ็ดอัศกรเกี้ยวชื่นน้อย
จบเกมอยุธยายูไนเต็ดเสมอกับนครศรียูไนเต็ดไปแบบที่แฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยเสียดายนะครับที่บอลไม่ชนะนะครับนักบอลในสนามเนี่ยทำอย่างเต็มที่นะครับอยากเก็บสามแต้มลุ้นอันดับบนของตารางนะครับบอลจบก็เลยร้องเรียกชื่อนักบอลเป็นกำลังใจครับบอกว่างานนี้เนี่ยเราไม่ได้แพ้นะแต่นี่แหละครับเขาเรียกว่าสปิริตของแฟนบอลสโมสรตัวจริงครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ